ยอมบ้างล่ะ
อะไรเขาเนี่ยมึงทำอะไรเขาเนี่ยมึงทำอะไรเขาเนี่ยฮะ
เดี๋ยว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 
มึงตีเขาทำไม
พวกกัน
มึงไปตีพี่เขาได้ไงเนี่ย
มึงนี่นะตั้งแต่ขับ บี เอ็ม นะ มึงไปตีหัวหน้าเขาได้ยังไงฮะ ไอ้ขวาน
เจ็บไหม
เจ็บมากเลย
เจ็บไหมเจ็บเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยสำออย
เดี๋ยวไปรับรางวัลก่อน
เออเนี่ยโอ้ยโอ้ย
เอ้า
เนี่ยเนี่ย
เจ็บเลย
ถ้าเขาเป็นอะไรไปมึงทำไงเนี่ยฮะ
ทำไง
อ้าว ก็ไม่นี่ไง
ไปตีเขาได้ยังไง
ขอโทษขอโทษไม่ได้
ขอโทษเขาดีๆ
ขอโทษหัวหน้าเดี๋ยวบวชให้สามเดือน ขอโทษอย่าเพิ่งเป็นไรนะตีแค่นี้กระเพกไอ้เบลโดนถีบไม่เป็นไรเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะครับการงานการงานการงาน
แล้วมึงไปยุ่งอะไรกับเขา
แสนราหูประมู
ให้พระเอกเขาร้อง
ฮะ
คนละ คนละเรื่องเลย เออ ไอ้แสงขเมืองยายไม่คิดว่าเคยเป็นศิษย์ร่วมเครือ
โอ้ดังยังใหญ่กว่าของมึงอีก
เราเคยเป็นพายร่วมเรือเคยเป็นเสือร่วมถ้ำมึงมาลืมกู ผู้เป็นมิตร ที่เคยคิดเกื้อกูล มาลืมครู ผู้มีคุณ ที่เคยจุน เคยคำเราเคยเป็นหมู่ รวมเล่า มาลืมน้ำข้าว ปนดำ แสงขเมือง ไม่จะทำเช่นนี้
เมื่อทัพต่อทัพมา
เพื่อชัยสิทธิพระเจ้าขอ
ปะทะ ใครจะชนะทำไมไม่ยอมบ้างล่ะ
อะไรเขาเนี่ยมึงทำอะไรเขาเนี่ยมึงทำอะไรเขาเนี่ยฮะ
เดี๋ยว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 
มึงตีเขาทำไม
พวกกัน
มึงไปตีพี่เขาได้ไงเนี่ย
มึงนี่นะตั้งแต่ขับ บี เอ็ม นะ มึงไปตีหัวหน้าเขาได้ยังไงฮะ ไอ้ขวาน
ฮะ
โอ้โหนี่ไม่คิดจะห้ามลูกน้องเลยเหรอ
เจ็บ
เจ็บไหม
เจ็บมากเลย
เจ็บไหม
เจ็บเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยสำออย
เดี๋ยวไปรับรางวัลก่อน
เออเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้า
เนี่ยเนี่ย
เจ็บเลย
ถ้าเขาเป็นอะไรไปมึงทำไงเนี่ยฮะ
ทำไง
อ้าว ก็ไม่นี่ไง
ไปตีเขาได้ยังไง
ขอโทษขอโทษไม่ได้
ขอโทษเขาดีๆ
ขอโทษหัวหน้าเดี๋ยวบวชให้สามเดือน ขอโทษอย่าเพิ่งเป็นไรนะตีแค่นี้กระเพกไอ้เบลโดนถีบไม่เป็นไรเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะครับการงานการงานการงาน
แล้วมึงไปยุ่งอะไรกับเขา
จะอวยพร
เขาจะถ่ายรูป
ครับครับ เนี่ย เชิญเชิญ อ่ะไปต่อ นี่เป็นไงสั่นได้ด้วย
เพื่อนชัยสิทธิ์คิดว่าชั่วขอน้อมหัว ยอมรับ เรามาเพราะ ถูกบังคับ มาเป็นแม่ทัพผู้นำ
ข้ออ้าง
เราเกิดมาคนละประเทศต้องข้ามเขตตามข้า วันนี้ เรายกทัพมา เพราะพระบิดา ท่านย้ำเรามีพวกพ้องน้องพี่
โกหก
มีหน้าที่ ต้องทำ
เจ้าอ้างถึงเรื่องหน้าที่และแสงคำเมือง
ชัยสิทธิ์ ที่เราแสงคำเมืองต้องยกกองทัพมา เรามีเหตุผล แต่ว่าเรายังบอกกับเพื่อนตอนนี้ไม่ได้ ถ้าหากว่าเพื่อน ยังเห็นว่าเราเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกับเจ้าอยู่ถอยทัพกลับไปซะอย่าเอาชื่อคนอื่นมาทิ้งไว้ที่นี่เลย
ไม่ต้องมาแก้ตัวแสงคำเมือง
ชัยสิทธิ์
อย่ามาถามหาความเป็นเพื่อนกันอีกเลย จะยกทัพมาแบบนี้ ก็ไม่ไว้หน้าเพื่อน ไม่ไว้หน้าครู ไม่ไว้หน้าใคร
ชัยสิทธิ์
ถ้าอย่างนั้น ความเป็นเพื่อนของเรา ให้มันขาดกันวันนี้ไปเลย
ชัยสิทธิ์ถอยทัพกลับไปซะ
เราไม่ถอยเข้ามา
ฆ่ามัน
หาข้อมัน
รับได้ครับ
เอา เฮ้
ระวังตัว
เฮ้ย
โอ้ยค่ะ
โอ้เฮ้ ศิษย์สำนักเดียวกันต้องเข็นฆ่ากันเอง
เอาเฮ้
แน่จริงตามมา
เอา
โอ้เฮ้
เฮ้
โอ้เฮ้
การต่อสู้ดำเนินต่อไปย้อนกลับมาทางด้านเจ้าไพกับเจ้ากล้วย
เฮ้ย ไอ้กล้วย มึงสบายใจได้เลย พี่เพอยังไง ต้องเป็นแฟนมึงแน่นอนเดี๋ยวกูจัดให้เฮ้ยเฮ้ย
เออ โอ้ เฮ้
เย้
ไอ้กล้วยอะไรวะ
เฮ้ย
เอาไปวะ
เฮ้ยนครธมบุกลานนาไทยถอย
โอ้ โอ้โห แม่งโคตรโหดเลย
อันนั้นหน้าเหมือนมึงแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทหารที่ไหนวะเนี่ย
โอ้ เฮ้
โอ้โห
โอ้ย
ช่วยด้วย
สายตาของเจ้าไผ่
ใครอยู่ที่นี่ช่วยเราด้วย
เหลือไปเห็นเพื่อนร่วมสำนักดาบเดียวกัน
เอาเฮ้
เฮ้ย
เพื่อนร่วมน้ำสาบานกำลังเข็นฆ่ากันเอง
เฮ้ยโอเคเป็น
มาสิวะ
องค์แสงคำเมือง
แน่จริงเข้ามา เราไม่ยอมหรอก
หายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระองค์พระเฮ้ยโอ้โห
ใหญ่เฮ้ย
เฮ้ยตายแล้ว เชิด โอ้โหสู้กันไม่มีเหน็ดมีเหนื่อยเลยเว้ย
เอ้ยไปไหน
โอ้โห แม่งเอ้ย ทางไหนวะเนี่ย
ไปแทงกับพ่อมึงเหี้ยไป เจ๊เขาเชิดกันรอบเดียวมึงเชิดกันสามรอบ
เฮ้ยมึงถามดิ
อะไร
ไอ้นั่นตอนนั้นน่ะพี่จ๋าไหนนะจ๊ะน้ำผึ้ง
เนี่ย
ไม่ใช่พึ่ง
คนละตับกัน
อะไร
เขาที่ผายืนขำตัวเองดูแล้ว
ลิเกที่ไหนหันหลังให้คนดูเรา
เออมึงเอาแล้ว
มันเชิดรอบเดียวเชิดเป็นไรเม้มปากคุยกูไม่เนี่ยมึงเนี่ยโอ้น่าสงสาร
มึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย
อ่ะ
มึงแต่งตัวอะไรเนี่ย
ลิเกอแดป
อะแดป
อะแดป
ไม่
อะแดปคืออะไรวะ
อะแดปไงคือสร้างสรรค์มี
ทางสะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
สร้างสรรค์ดีละ
อ๋อ
อ่ะแล้วเพื่อนมึงเป็นอะไรทำไมใส่ถุงน่อง
ลิเกสกุล
อ่ะกูก็ลิเกอะแดปไงทำไมไม่เขียนหัว
ลิเกสกุล แต่หัวพ่อมึงเหรอ
ไม่ได้หนักก็แค่ถามไงมึงก็ตอบดิว่าเออทำไมไม่ใส่หัว
ก็ลิเกสกุลไง
อุ้ย ไอ้เบล
อะไร
ไอ้แต่งตัวใส่กางเกง ไม่อายจมูกไอ้บาสมันมั่ง
ทำไมใครโด่งกว่ากัน
จมูกไอ้บาสยังด่งกว่าของมึงอีก
เฮ้ย
หายมึงเอาจมูก
พี่จ๋าไหนละจ๊ะน้ำผึ้ง
เอ๊ะไม่ใช่
ไม่ได้โดนพึ่งต่อยไปที่ไผ่มายืนให้เขาอำอยู่ได้
เอาขับไม่ได้กามค้างไอ้ที่หายอ่ะ
ไป
เอ้ยแล้วแล้วแล้วแปลกคำแปลกหน้าอย่างเงี้ย
มึงเอา
ไม่รู้เลยร้องไห้หรือหัวเราะ
ไป
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
อะไรวะน่ะ
เพื่อนกูเพื่อนกูเฮ้ยเดี๋ยวเสียเข้าเมืองเจสซินรอด้วยรอภัยด้วยรอด้วยเฮ้ยไอ้กล้วยหลบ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 กล้วยหลบ
เดี๋ยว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  จะไปไหน
เสียเสียเข้าเมือง
ไปไหน
ไปหาเพื่อนกูก่อน
จะไปไหน
โอ
ไป้ไหน
ย
มึงจะไปไหน
มึงไม่เห็นเหรอ
มา
เพื่อนกูสองคนเนี่ยสองคนแรกเลยอะ
เออ
องค์เจสซินองค์เสกเข้าเมืองก็เป็นเพื่อนกันก็เป็นเพื่อนกูด้วยกูจะฆ่าลงไปห้ามก่อน
เออ เฮ้ย
ไอ้กล้วยหลบ
บ้านเมืองเนี่ยกำลังลุกเป็นไฟ
เอาก็ใช่ไง
ทุกคนเนี่ยกำลังได้รับความเดือดร้อนมึงก็ต้องพากูไปหาน้องมึงสิวะ
อุ้ย บ้านมึงเดือดร้อนเรื่องผู้หญิงมึงพักก่อนได้ไหมนี่พิษเพลินเปรียบเสมือนหมูในอวยไม่หนีไปไหนแน่
เฮ้ยหมูในอวยเก็บไว้นานเป็นไขกินยาก มึงพากูไปซะเลยตอนนี้
เดี๋ยวกูพาไป
ไม่เอา
ไปช่วยเพื่อนก่อน
ไปเลย
หลบไป
ไปเลย
ไอ้กล้วยบอกให้หลบ
ไม่หลบ
หลบ
ไม่หลบ
ไม่หลบเหรอไป เวรเลย เสียขมึง
ไอ้ไผ่ ไอ้เพื่อนเนรคุณ มึงเห็นคนอื่นดีกว่ากูอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นมึงกับกูขาดกันและจำไว้ด้วยว่ามึงไปไหน
ไม่ไป
กูไปนั่น
ปัดโธ
แม่
่
อ้า